สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ประเด็นข่าวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำหรับวันนี้ หนูน้องกอบุญเด็กหญิงปณิกาบุญมีค่ะ
หนูน้องเพมหน้าเด็กหญิงสรพัฒน์วงศ์จิรศักดิ์ค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ห้องสัจจะค่ะ วันนี้เรื่องที่พวกเราสองคนจะมาพูดถึงความรู้เกี่ยวกับขยะรีไซเคิล1ห้องเรียน 1 ชิ้นงานรีไซเคิลค่ะ
ขยะรีไซเคิลเป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยผ่านกระบวนการรูปทรงต่างๆ เช่น กระดาษ ขวดแก้ว ขวดพลาสติก พลาสติก โลหะ อะโลหะ ที่ทิ้งลงถังขยะสีเหลืองค่ะ
ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าการแยกขยะรีไซเคิลแล้วนำกลับมารีไซเคิลใหม่ เราจะเหลือขยะที่ต้องกำจัดน้อยลงและขยะบนโลกก็จะลดลงด้วยค่ะ
ขยะรีไซเคิลมีปริมาณถึง 42% ของขยะทั้งหมดทุกประเภท ขยะพวกนี้มีประโยชน์ สามารถนำพลาสติกมาทำเป็นกระปุกออมสินได้ และสามารถนำเศษพลาสติกมาสานเป็นกระเป๋าสะพายได้ และมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะท่านผู้ชม
กอบุญรู้ไหมว่าการรีไซเคิลขยะเทียบเท่ากับการได้ลดก๊าซเรือนกระจกไปในตัว ซึ่งเทียบเท่ากับการได้ปลูกต้นไม้ยืนต้น 1 ปี ที่ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 9-15 กิโลกรัม การแยกขยะรีไซเคิลทุกวันจึงถือว่าช่วยทดแทนการปลูกต้นไม้ได้เลยนะ
มาช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันนะคะทุกคน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัวเราในชีวิตประจำวัน และเลือกใช้บรรจุภัณฑ์รักโลกที่สามารถรีไซเคิลได้ และช่วยกันแยกขยะรีไซเคิลเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการจัดการอย่างถูกวิธี เพื่อมีส่วนร่วมในการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อโลกของเรากันนะคะ
ป้องกันโลกของเราลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้น้อยลง ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ซ้ำๆสร้างอนาคตที่ยิ่งขึ้นแก่คนรุ่นหลังอย่างพวกหนูกันนะคะ
แยกขยะรีไซเคิลส่งวนไปดีต่อใจ ดีต่อโลก ดีต่อเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ